สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมทางช่องทาง Facebook นะครับผมวันนี้เจอกันนะครับผมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์เจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้มาเจาะน้ำบาดาลให้กับทางคุณพี่นะครับผม FC อยู่ที่จังหวัดเลยนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมพี่เป็นไงได้น้ำยัง
ได้น้ำแล้วค่ะน้ำเยอะมากเลยค่ะ
เยอะไหม
เยอะค่ะ
น้ำใสไหม
ใสใสค่ะ
ใสเนาะ
ค่ะ
อันนี้พี่ก็เคยเจาะมาแล้วกี่รอบเล่าเขาหน่อย
สี่รอบแล้วค่ะ
4 รอบ
ค่ะจุดนี้ก็เคยเจาะค่ะ
ตรงที่ข้างผมเจาะเนี่ยก็เคยเจาะ
ใช่ค่ะ
แต่ทำไมถึงไม่ได้น้ำ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เป็นยังไง
เขาเจาะแล้วเขาบอกว่าเจอหินค่ะแล้วก็เจาะต่อไม่ได้
ไปต่อไม่ได้
แล้วเขาบอกว่าไม่มีน้ำค่ะ
ไม่มีน้ำ พี่มีน้ำบาดาลแล้ว1 บ่อ
ใช่ค่ะ
ผมเห็นใช้อยู่มันมีกลิ่นเนาะพี่น้องของพี่
ขุ่นแล้วก็เหม็นโคลนมากเลยค่ะ
ขุ่นแล้วก็เหม็นโคลนมีกลิ่นนะครับผมอันนี้ เมื่อก่อนพี่เคยเจาะอยู่ข้างๆผมเจาะหลังรถเนี่ยนะครับผมเชื่อไหมไม่ได้น้ำเนาะ
ค่ะ
ในพื้นที่บริเวณของพี่เนี่ยเนื้อที่ราวๆกี่ไร่
2 ไร่กว่าค่ะ
2 ไร่กว่าเจาะไปแล้ว4 รู
ใช่ค่ะ
ไม่ได้น้ำ แต่วันนี้มาเจอทีมงานผมรู้สึกว่าทำไมผมถึง ผมมีอะไรวัดไม่เล่าเขาหน่อย
ไม่วัดเลยค่ะอยากเจาะพี่ก็คือถามว่าพี่อยากเจาะตรงไหนพี่ชี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
พี่เลย
สุดยอดมากค่ะขนลุกเลยค่ะ
สุดยอดเนาะ คนลุกเนาะรอบที่5ไม่พลาด
ค่ะ ค่ะ
ได้น้ำดีๆใช้เลย
ค่ะ
นะครับผมเอา
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ฝากบอกสำหรับหลายๆคนที่ดูพี่อยู่ตอนนี้ผมว่าเจาะน้ำบาดาลบางเจ้าเนี่ยเจาะไม่น่าจะได้น้ำเหมือนกันเอาบอกเขาหน่อย ฝากบอกยังไงอย่าเพิ่งหมดความหวังอะไรประมาณนี้
ใช่ค่ะก็ทีมงาน ช่าง
อำนาจ
ช่างอำนาจค่ะแล้วก็ให้ความรู้ในการในเกี่ยวกับน้ำบาดาล
ก็ ชัดเจนไหม
ชัดเจนทำให้เรามั่นใจว่าโอเคนะเผื่อว่า
เราได้ของดีแน่นอน
ใช่ใช่ค่ะ
คือผมไม่ลักไก่ทางลูกค้าแน่นอนนะผมจะให้รายละเอียดการเจาะเนี่ยหินแบบนี้อย่างเดินพาเข้าไปดูหน่อยนะครับผมเนี่ย ยังหินนะครับผมที่เห็นหินอยู่เนี่ยคือหินตาน้ำซึ่งเราเจาะเจอนะครับผมเนี่ยเนาะพี่เนาะ
ค่ะ
เราก็อธิบายลูกค้าว่า หินอันนี้มันคือหินอะไร ครับผมน้ำบาดาลที่มันขุ่นแล้วมันใช้ไม่ได้คืออะไรนะครับผมอธิบายชัดเจนนะครับผมโอเคขอบคุณครับพี่
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ วันนี้เจอกันรอบค่ำนะครับผม FC ทาง Facebook ผมได้เยอะเลยนะครับผม ใครอยากจะจ้างผมอันดับแรกก็โทรนัดวันมัดจำกันนะครับผมไปเจาะน้ำไม่ออกผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมอย่างอันเจ้านี้นะครับผม4 รูนะครับผมแล้วเนื้อที่แก ไม่ได้อยู่ที่ราบลุ่มนะครับผมเนื้อที่แกอยู่สูงนะครับผมเป็นเหมือนลักษณะภูเขาลูกเดียวนะครับผมแล้วอยู่เนี่ยครับผมทางต่างระดับจากที่มองเห็นไฟอยู่ล่างๆแล้วมันอยู่ที่ต่ำจากทางต่างระดับตรงนี้ประมาณสัก30 เมตรนะครับผมมันเป็นเขาลูกเดียวแล้วข้างล่างจะเป็นที่ราบลุ่มนะครับผมตรงนี้ก็ อย่างเรามาเจาะได้น้ำเราก็รู้สึกดีใจนะครับผมลูกค้าได้น้ำแล้วก็ดีใจนะครับผม วันนี้พอดีหวยแดกด้วยนะครับผมก็คงจะได้ค่าหวยคืนนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนการต่อไปเราก็จะลงท่อพี่อ่ะลงท่อกันพังนะครับผมลงท่อใส่ใน4 นิ้วให้เรียบร้อยเลยนะครับผมมาตรฐานด้านการเจาะบ่อบาดาลอยู่แล้วนะครับผมนำทีมด้วยช่างรูปหล่อคารมดีนะครับผมอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมไม่หล่อคารมไม่ดีผมไม่คิดตังค์ท่านนะครับผมสวัสดีครับผม